หะดีษที่รายงานโดยท่านอัมรุบนุลเอาฟ อัลมุซานีได้กล่าวว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบะอะซะอะบาอุบัยดะตะ อะบาอุบัยดะตะบะนะญัรเราะห์ อิลัลบะฮเรน ได้ทรงแต่งตั้งท่านให้ท่านอบูอุบัยดะห์อามิรบินญัรเราะห์ซอฮาบะห์อาวุโสท่านหนึ่ง ไปยังประเทศบะฮเรน ไปทำอะไรล่ะยะตีบิยิซยะติฮาเพื่อไปเก็บภาษีที่บะฮเรน วะกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะนั้นน่ะฮุวะซอละฮะอะฮลัลบะฮเรนได้มีสันธิสันธิสัน สันธิสัญญาปณีประนอมกับท่านกับ ทางบะฮเรน วะอัมมะรอะลัยฮิมอัลอาลาบิลฮะดรมีและท่าน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แต่งตั้งท่านอาลา บินฮะดรมี นะเป็นผู้ปกครอง อัมมะรอนี่แปลว่าเป็นผู้ปกครองเป็นข้าหลวงปกครองประเทศบะฮเรน นั้นท่านอบาอบูอุบัยดะห์อามิรบินญะเราะห์บินญะเราะห์เนี่ยก็เดินทางไปประเทศเยเมน แล้วก็ไปทำหน้าที่ของท่าน เก็บ ภาษีกลับมา ฟอกอดีมาอบูอุบัยดะห์บิมาลิน ต่อมาท่านอบูอุบัยดะห์ อามิรบินญะเราะห์นี่ก็กลับมาจากบะฮเรน บีมาบีมาเลนมินันบะฮเรนกลับมาด้วยกับนำทรัพย์ที่เป็นภาษีนะมาจากประเทศบะฮเรน ฟะซามิอัตอัลอันซารุ ชาวอันซาร์ชาวมะดีนะห์เนี่ยก็ได้ ได้ยินได้รู้บิกูดูมิอบีอุบัยดะห์ว่าท่านอบูอุบัยดะห์นั้นได้กลับมาแล้ว ฟาวาฟัต ศอลาตัสซุบฮิ ชาวอันซาร์นั้นจึง มา ครบอย่างสมบูรณ์เลยมาพร้อมเพรียงกันเลย มาพร้อมอะไรมาพร้อมมาละหมาดพร้อมกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยพร้อมเพรียงกันเลย แต่เพราะได้ยิน นะข่าวข่าวว่าวันนี้ เช้านี้ท่านอบูอุบัยดะห์เนี่ยได้นำทรัพย์ ที่เป็นภาษีมา แต่เพื่อที่จะได้รับ การแบ่งปันจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาละหมาด ที่มัสยิด นั้นโดยพร้อมเพรียงกันเลย ฟาลัมมาศ็อลลาบิฮิมอัลฟัจรเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ละหมาดซุบนำละหมาดซุบฮ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว อินซะรอฟะท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ผินกลับมา พินกลับมาคือมาคุยกับบรรดา มะมูมชาวอันซอรนั่นแหละ ฟะตะอัรรอดูละฮูบรรดาชาวอันซอรนั้นก็มุ่งไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอท่านรอซูลุลลอฮ์เห็นแบบนั้นแล้วฟะตะบัสซะมะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮีนะรออาฮุมท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ยิ้มในขณะที่เห็น การกระทำสภาพของชาวอันซอรอันซอรละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กรูกันไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วงเล็บเพื่อที่จะรับ การแบ่งปัน ภาษียิซยะห์จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่ากอลและท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวว่า อาซุนนุกุมฉันคิดว่าพวกท่านเนี่ย กอด ซามิอะตุมได้ยินได้รู้มาว่าอันนะอะบาอุบัยดะตะกอดจาอะบิชัยอิน ว่าท่านอบูอุบัยดะห์เนี่ยนำสิ่งหนึ่งมาคือนำนำทรัพย์ที่เป็นภาษีมา กอลูบรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวว่าอาญัลยารอซูลุลลอฮ์ใช่ครับชาวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลนบีก็กล่าว ฟะอับชิรูจงรับทราบจงรับข่าวดีนะ เป็น นิสัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะที่เราพึงที่จะรับเลยคือนบีนั้นพร้อมที่จะบอกข่าวดีให้สิ่งที่ดีๆแต่ไม่เคยได้ปฏิเสธกับใครไม่เคยปฏิเสธใคร ฟะอับชิรูนั้นจงรับทราบข่าวดี วะอัมมิลูมา ยะซุรรุกุมและหวังในสิ่งที่ทำให้พวกท่านดีใจหวังได้เลย หวังอะไรเดี๋ยวก็จะแบ่งจัดงานให้ เสร็จแล้วในโอกาสนี้เนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวนะซีฮะห์อันนี้ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลย เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง ฟะวัลลอฮ์ฉันขอสาบานกับอัลลอฮ์ ลัลฟักรุอัคชาอะลัยกุม ความจนเนี่ยฉันไม่ได้กลัวว่าจะเกิดขึ้นกับพวกท่านหรอก ฉันไม่ได้กลัวว่าพวกท่านจะจนหรอก เพราะส่วนใหญ่แล้วจนนั้นก็มีศาสนา จนอยู่กับกรอบอยู่กับหลักการศาสนา วะลากินแต่ถ้าว่าอัคชาอะลัยกุมฉันกลัว เนี่ยกลัวพวกท่านกลัวว่าสิ่งนี้จะเกิดกับพวกท่านกลัวว่าอะไรล่ะ อันตับซอตอ อะลัยกุมอะลัยกุมุดดุนยากลัวว่าดุนยานั้น นะ จะถูกเปิดให้กับพวกท่าน กลัวว่าดุนยานั้นจะหยิบหยิบยื่นให้กับพวกท่านพูดง่ายๆคือกลัวว่าพวกท่านนั้นจะมีทรัพย์มีความร่ำรวย กลัวว่าดุนยานั้นจะหยิบยื่นให้กับพวกท่านวงเล็บเป็นคำกินายะเปรียบว่ากลัวว่าพวกท่านนั้น จะมีฐานะมีความมั่งคั่ง พูดง่ายๆคือกลัวว่าจะรวย กมาบุซิตัต อาลามันกานะกับเราก็เหมือนกับที่ดุนยานั้นได้ถูกหยิบยื่น ให้กับบุคคลที่อยู่หน้าก่อนก่อนพวกท่าน ในยุคกอรูนฮามานก่อนหน้านี้ บุคคลเหล่านั้นได้รับความมั่งคั่งได้รับความร่ำรวย พอรวยแล้วเป็นยังไงฟาตานาฟาซูฮาอันนี้เป็นกลัวที่สองกลัวแล้วมันเป็นเหตุให้พวกเขานั้น แข่งขันกัน แข่งขันกันสะสมความรวย แข่งขันกันสะสมความโออา นั่นคือเป็นนิสัย เป็นนิสัยของมนุษย์ เป็นสัญชาตญาณดิบๆของมนุษย์ นั้นพอรวยแล้วนั้นส่วนใหญ่ก็จะลืมอัลลอฮ์ พอรวยแล้วนั้นก็จะลืมการพึ่งพิงอัลลอฮ์ แต่ละสิ่งที่มีอยู่นั่นคือ การแข่งขันกัน กามาตนาฟาซูฮา เหมือน กับที่พวกเขานั้นได้แข่งขันกันคือนบีบอกว่า กลัว นะฟาตนาฟาซูฮาซึ่งมันเป็นเหตุให้พวกท่านนั้นแข่งขันกัน กามาตนาฟาซูฮาเหมือนกับคนในรุ่นก่อนเนี่ยเขาได้แข่งขันกัน ว่าตุฮลิกุกุม และมันเป็นเหตุ มันเป็นเหตุให้สิ่งนั้นมาทำลายพวกท่าน ฟาแอนตุฮลิกุเลยกลับไปหาตานาฟาซู การแข่งขันการชิงดีชิงเด่นกันการเก็บการสะสมว่าใครรวยกว่ากันใครมีมากกว่ากันเป็นเหตุ เป็นเหตุ ทำลายพวกท่าน วาตุฮลิกุกุมมันเป็นสิ่งที่ทำลายพวกท่าน กามาอะฮละกะชุม เหมือนที่การแข่งขันนั้น ได้ทำลายคนในรุ่นก่อน